สวัสดีค่ะ มาพบกันที่คลิปนี้นะคะ เรียกว่าเป็นคลิปที่จะเป็นคลิปเริ่มต้นในการที่ใครหลาย ๆ ท่านที่กำลังอยากจะมาเป็นสายยูทูบเบอร์นะคะ หรือแม้กระทั่งสร้างตัวตนผ่านบนโลกออนไลน์นะคะ การที่จะทำให้คนสนใจในการที่จะหยุดนิ้วดูมาดูคลิปวิดีโอของคุณ สิ่งแรกที่จะทำให้เขาเกิดความที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการทำปกคลิป วันนี้ล่ะค่ะเราจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการสร้างปกคลิปนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปทำปกคลิปนะคะ การที่จะทำปกคลิปสวยๆ font ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้สะดุดตาเหมือนกัน เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่เวลา search หาใน YouTube ใช่ไหมคะ เวลาที่คุณเห็นปกคลิปเนี่ยแต่ละยูทูบเบอร์เนี่ยโอ้โหเรียกว่าปกคลิปสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วไอการพาดหัวที่มันมี font ที่มันมาสะดุดตาเนี่ยแหละค่ะ ก็คือสิ่งที่จะทำให้เป็นตัวดึงดูดได้เช่นกัน วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการดาวน์โหลด font นะคะ ถ้าใครที่ยังดาวน์โหลด font ไม่เป็นนะคะ วันนี้ล่ะค่ะเราจะมาสอนวิธีการง่าย ๆนะคะ จากบนมือถือของคุณนะคะ เริ่มแรกในการดาวน์โหลด font ให้เข้าไปที่ Google Chrome นะคะ เวลาที่เข้าไปใน Google Chrome แล้วเนี่ย ให้พิมพ์คำว่า font.com นะคะ แล้วก็จะมีขึ้นคำว่า font.com คลิกตรงนี้เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็มาเลือก font เวลาการดาวน์โหลด font เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเขามีเงื่อนไขให้ดาวน์โหลดฟรีไม่ติดลิขสิทธิ์หรือไม่มีเงื่อนไขอะไร สามารถไปดาวน์โหลดใช้เองได้เลยนะคะ เราก็ลองเลือกดูนะคะตอนนี้เรามาเลือกดูนะคะว่า font ตัวไหนที่น่าสนใจ โอ้โห มาถึง font นี้เรียกว่าสะดุดตาสายชอบกินชาไข่มุกนะคะ เรียกว่าครูโจก็ชื่นชอบกับการทานชาไข่มุกเหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า font ชานมมิลทีเนี่ยเป็น font ที่สามารถที่จะให้เราดาวน์โหลดฟรีได้หรือเปล่านะคะ โอ้โห เวลาพูดทั้งทีนี่เสียงก็จะแหบแห้งนะคะ ก็เป็นคนเสียงแหบแห้งอย่างเงี้ยละค่ะนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของใน หน้าเพจของเราแล้วกันนะคะ มาเดี๋ยวเราลองเลื่อนดูนะคะ เวลาที่คุณเลื่อนดูเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้คุณได้เห็นนะคะว่าทั้งตัวอักษรภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหเรียกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสาย ที่ชื่นชอบกับ font น่ารักน่ารักนะคะ ก็ลองดาวน์โหลดได้ดูนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาแจกฟรีไหมโอ้โห เรียกว่าสะดุดตาก่อนที่จะไปถึงดาวน์โหลดนะคะ นี่ ก่อนที่จะไปถึงดาวน์โหลดนะคะ นี่เวลาที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยจะเห็นนะคะ เป็นแถบสีดำๆนะคะ เป็นแถบสีดำๆตัวเนี้ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ แต่ก่อนที่จะดาวน์โหลดให้มาอ่านเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ว่าเขาสามารถที่ให้ฟรีไหม นี่อันนี้เขาจะมีคำว่าแจกฟรี font ชานม เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้แบบส่วนตัวได้ฟรีเลย ไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้นเราก็ดาวน์โหลดเลยนะคะ คลิกไปที่ดาวน์โหลดนะคะ จะมีขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้ว่า milktea.zip นะคะ เราต้องไปทำการ เขาเรียกว่า extract มันก่อนนะคะ ก็เหมือนเป็นการแยกไฟล์ ก่อนที่จะแยกไฟล์นะคะ คุณเข้ามานะคะ เข้ามาหาคำว่าไฟล์ส่วนตัวนะคะ ในมือถือ ก็จะมีนะคะคำสั่งโฟลเดอร์ที่เป็นคำว่าไฟล์ส่วนตัว คลิกเข้ามาในหน้าไฟล์ส่วนตัว มาเจอคำว่าดาวน์โหลดนะคะ คลิกดาวน์โหลดนะ เวลาที่คลิกดาวน์โหลดเนี้ยมันจะมีโชว์ font ที่ขึ้นมานะคะคำว่า milktea.zip คลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น automatic นะคะ ในการที่จะติ๊กถูกให้นะคะ ถ้าไม่ติ๊กถูกคุณก็แค่ต้องไปติ๊กกดค้างแล้วมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ติ๊กถูก แต่อันเนี้ยมันเป็นการคลิกคำสั่งเลือกให้เราแล้ว เราก็สามารถแยกได้เลย คลิกคำว่าแยกนะคะ เวลาที่จะแยกเนี่ยค่ะนะ ตอนนี้มันมีการแยกไฟล์ละนะคะ มีการแตกไฟล์ คุณก็แค่คลิกไฟล์ที่เป็น .ttf อะอะไรที่เป็น .ttf อะคุณคลิกมานะคะ ในการคลิกเพื่อที่จะไปคัดลอกอันนี้ให้เข้าไปในแอป PixcelLap นะคะ เราก็แค่กดนิ้วจิ้มค้างแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ติ๊กถูก อันนี้ก็เป็น TTF นะคะ ก็ติ๊กถูกนะคะ ทั้งสอง font นี้เราสามารถติ๊กถูกแล้วมาคลิกตรงคำว่าคัดลอกนะคะ นี่ตรงนี้คัดลอก คลิกคัดลอกนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปกดคำว่าคัดลอกมาที่นี่นะคะ ตอนนี้คุณยังมีการ Copy ค้างอยู่นะคะ ให้ back กลับไปนะคะ back กลับไปจนถึงหน้าแรกนะคะ เรียกว่า back กลับมาจนถึงหน้าที่จะเกือบหน้าแรกที่ตรงที่จัดเก็บภายในเนี่ย ให้เข้ามาตรงโฟลเดอร์คำว่า PicsArt นะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำ PicsArt เราจะทำดาวน์โหลดใน PixcelLap นะคะ เดี๋ยว PicsArt ค่อยมาแนะนำวิธีการทำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะะตอนนี้เราก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ PixcelLap ใน PixcelLap เนี้ยมันจะไม่มีโฟลเดอร์คำว่า font นะคะ แต่ถ้า PicsArt อ่ะมันจะมีเข้ามาในโฟลเดอร์ font อีกทีหนึ่งแล้วค่อยไป copy ค่อยไป paste วาง แต่ใน PixcelLap อ่ะเราจะต้องไปดึงคำสั่งที่หน้าแอป เพื่อที่จะดึงฟอนต์ตัวนี้มาใช้นะคะ มันจะมีข้อแตกต่างกันนะ ตอนนี้เราก็มาคลิกคำว่าคัดลอกมาที่นี่ได้เลย ตอนนี้มันเซฟลงไปแล้ว อันนี้เรามีการเซฟไว้อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยมีการให้เราอะบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อหรือจะแทนที่ไฟล์นี้ไหมนะคะ เราก็เขียนว่าแทนที่ เพราะว่า font เนี้ยเรามีการดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะพาทุกๆท่านเข้าไปที่หน้าแอป PixcelLap เรียกว่า ให้คุณดูขั้นตอนไปพร้อมๆกันนะคะว่าจริงๆแล้ว PixcelLap อ่ะมันไม่ได้ ยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงแค่ว่าให้คุณไปดูคำสั่งไหนที่มันเป็นคำสั่งสัญลักษณ์ที่เราจะต้องเข้าไปเลือกคำว่า font นะคะ หรือว่าไปเปลี่ยน background ไปเพิ่มภาพ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละขั้นตอนละกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาที่คลิกเข้ามาด้าน PixcelLap เนี่ย ถ้าคุณมีโปรเจกต์งานค้างอยู่ มันจะโชว์นะคะ มันจะโชว์ล่าสุดให้ดูนะคะ เพราะตอนนี้เรามีคำสั่งที่เราไปเซฟโปรเจกต์งานค้างอยู่ ตอนนี้เราต้องการที่จะสร้างใหม่ คุณก็แค่เข้ามา เลือกพื้นนะคะ ก็คือหมายว่าเปลี่ยนหน้ากระดาษให้เป็นหน้ากระดาษเปล่าๆที่เป็นของมาตรฐานในแอปนะคะ มาตรฐานของแอปเนี่ยมันจะเป็นขนาด1ต่อ1เราต้องการที่จะทำให้มันเป็นขนาด 16 ต่อ 9 นะคะ ก็มาเลือกคำสั่งตัวนี้นะคะ ติ๊กปุ่มไข่ปลานี้ก็ได้ แล้วก็มาเลือกคำว่า image size แล้วก็มาเลือกตรงนี้ YouTube Thumbnail YouTube Thumbnail นะคะ เป็นปกคลิปที่เราจะสร้างนะคะ ก็ติ๊กตกลงเลย ตอนนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยน background นะคะ เรียกว่าการทำพื้นหลังเนี่ย ถ้าให้ประหยัดเวลาเราก็ลองไปหาดาวน์โหลด พวกภาพสวยๆที่เขามีให้ฟรีๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพในพวก Pinterest นะคะ ก็จะมีภาพสวยๆให้เราเห็นอยู่นะคะ เราก็สามารถเข้าไปเลือกดาวน์โหลดได้นะคะ ก็ตอนนี้เราต้องการที่จะไปเปลี่ยนพื้นหลัง เวลาเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยให้เข้ามาเลือกคำสั่งตรงนี้นะคะ ให้ดูคำสั่งตรงนี้ 3 เมนูเนี้ยที่คุณจะต้องใช้บ่อยๆ ก็คือเมนูที่เป็นสัญลักษณ์คำว่า A ก็คือ font ถ้าตัวนี้เป็นภาพนะคะ เป็นภาพที่เราต้องการจะ นำภาพนะคะนำภาพที่มาแปะอยู่บนพื้น background เนี่ย สร้างมันเข้ามานะคะ แต่ส่วนที่เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้หมายถึงว่าเป็นพื้นหลัง เราต้องการที่จะสร้างเปลี่ยนพื้นหลังนี้เราก็แค่คลิก นะคะ คลิกตรงนี้ เพื่อที่จะไปเลือกพื้นหลัง นะคะ สามารถหยอดสีเป็นสีพื้นหลังได้เหมือนกัน สมมุติว่าถ้าคุณอยากจะสร้างพื้นหลังเป็นสีเรียบๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลื่อนตรงนี้หรือว่าติ๊กเครื่องหมายบวกก็ได้นะคะ แล้วก็มาเลือกสีที่คุณต้องการนะคะ เวลาเลือกสีแล้วเนี่ยให้ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ ตรงกลมๆเนี้ยมันจะเป็นการโชว์ตัวอย่างให้เห็นว่า เวลาที่เราเลื่อนเฉดสีอ่ะ สามแถบเนี้ยมันจะเป็นการไล่เฉดสีนะคะไล่เฉดสีให้มันมีความหนักเบาเข้มนะคะ นะอันเนี้ยสามารถที่จะ ดูได้นะคะว่าสมมติว่าถ้าพื้นหลังเราเห็นสัญลักษณ์ตัวอย่างเป็นแบบนี้แล้วชื่นชอบสีฟ้าประมาณโทนนี้เราก็ติ๊กถูกเห็นไหมพื้นหลังก็จะกลายเป็นสีฟ้า แล้วก็อย่าลืมมาติ๊กถูกนะคะเพื่อที่จะเซฟมัน อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้ากรณีที่เรามีภาพสวยๆมาแล้วเนี่ยเราอยากจะเอาภาพเนี้ยมาเป็นพื้นหลังก็คลิกตัวเดิมเหมือนกันนะคะแล้วก็มาเลือกตรงนี้เพื่อที่จะไป ดึงภาพในแกลเลอรี่เข้ามาก็เข้าไปที่ From Gallery นะคะตอนนี้เราต้องการที่จะดาวน์โหลดภาพที่เราไปโหลดมานะคะเอามาเป็น background เวลาที่เราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็มาติ๊กถูกนะคะ มาติ๊กถูกเพราะว่าตอนนี้เราตั้ง ขนาดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าภาพมันพอดีกับขนาดคุณก็ไม่ต้องขยับมันแต่ถ้าภาพมันไม่พอดีขนาดคุณก็สามารถไปปรับอยู่ในนั้นได้นะคะอันนี้ตอนนี้เราสร้างพื้นหลังให้เรียบร้อยละวิธีการนี้เราต้องการที่จะไปพิมพ์ font คุณก็สามารถที่จะเข้าไปคำว่า next text เนี่ยค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขนะคะแก้ไขพิมพ์ตัวอักษรว่า สมมุติว่าเราพิมพ์คำว่าสอนทำปกคลิป สอนทำถ้าพิมพ์คำว่าปกคลิปยาวๆติดกันมันก็จะดูเป็นอะไรทำให้ font ตัวอักษรเนี่ยมันดูยาวนะคะมันดูยาวไม่น่าสนใจเราก็มีการหั่นนะคะอันนี้เราเป็นการหั่นให้เป็นท่อนๆของคำนะคะเพื่อที่จะให้คำว่าสอนทำเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็ปกคลิปเป็นอีกสีหนึ่งนะคะมันก็สามารถทำให้ปกคลิปดูโดดเด่นได้นะคะตอนนี้ฟอนต์เนี้ยมันจะเป็นฟอนต์มาตรฐานใน แอปของเขาเมื่อกี้เรามีการดาวน์โหลดใช่ไหมคะเรามีการดาวน์โหลดฟอนต์ใหม่เข้ามาเวลาที่คุณจะไปเปลี่ยนฟอนต์ ให้เข้ามาตรงนี้นะคะ คำสั่ง A ที่เป็นสัญลักษณ์ A เนี่ยค่ะ คลิกเข้าไป จะมีให้คุณเลื่อนนะคะคุณสามารถที่จะเลื่อนนะคะเลื่อนให้มาเห็นคำสั่งคำว่า font นะคะเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนฟอนต์มัน คลิกเข้าไป นะคะ คำว่าโฟลเดอร์คำว่าฟอนต์ตรงข้างเนี้ยมันจะเป็นฟอนต์ที่ของแอปเขาให้มาแต่ตอนนี้เรามีการดาวน์โหลดฟอนต์มาใหม่นะคะมันจะเข้าไปอยู่ในหมวดของ My Font ก็คือไปอยู่ในคลังแกลเลอรี่ของเราตอนนี้เราก็แค่เข้ามาหาฟอนต์ที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดนะคะ เวลาที่เข้ามาหาฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดคลิกตรงนี้ สัญลักษณ์แฟ้มแล้วก็เลื่อนมาจนเจอคำว่าดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลด แล้วเลื่อนหาคำว่า Milk Tea นะคะ Milk Tea อยู่ตรงไหน คุณจะเห็นกับสิ่งที่คุณดาวน์โหลดมาจากหน้าแอปนะคะ เจอละ Milk Tea คลิกเข้าไป นะคะ ตอนนี้คลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะดึง font ตัวนี้ออกมาโชว์บนหน้าแอป เราก็แค่ คลิกนะคะ คลิกคำว่า add directory นะคะ มันก็จะเข้ามาทั้งสองแบบ เห็นไหม ตอนนี้มันเข้ามาแล้ว Milk Tea เป็นแบบแนวเอียง แล้วก็เป็นแบบปกติ ก็คือ font มันจะไม่เอียง อันเนี้ยเรา ดาวน์โหลดเข้ามาอยู่หน้าแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกนะคะ เราก็คลิก เห็นไหม ตัว font เนี้ยมันจะเปลี่ยนละ คุณก็มาติ๊กคำว่าโอเค ตอนนี้เราเปลี่ยน font แล้วหู font น่ารักมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ เราสามารถที่จะไปยืดหดขยายได้ แล้วก็สร้างให้มันมีขอบได้นะคะ เวลาที่จะสร้างให้มันมีขอบยังอยู่ในคำสั่งนี้อยู่นะคะ เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วก็มาคลิกคำว่า stroke นะคะ แล้วก็ไปเปิดคำสั่ง stroke ก็คือให้มันมีขอบนะคะ ตรงเนี้ยคำว่า color กับ gradient เนี่ย color หมายถึงว่าเราสามารถที่จะ ให้มันเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แต่เบสิกที่มันเป็นมาตรฐานมามันจะเป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลือก เลื่อนนะคะ เลื่อนความหนาของขอบเห็นไหมเวลาเราเลื่อนมาขอบมันจะใหญ่มากนะคะสมมติว่าเราให้ขอบเป็นสีดำละกันนะคะ ถ้า gradient ก็คือเป็นการผสมสีนะคะ คุณสามารถที่จะผสมสีเองได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนเทคนิคพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำกับการสร้าง font ในสไตล์แอนิเมชันให้ดูละกัน อันนี้เราเป็นการสร้างหน้าปกคลิปแบบง่ายๆ ให้คุณได้เห็นนะคะ คุณก็ติ๊กถูกนะคะ ตอนนี้เราไปสร้างขอบให้มันละ คุณสามารถที่จะไปสร้าง Shadow ให้มันได้เหมือนกัน ก็คือ Shadow คือมันจะเป็นเงาฟุ้งๆ อยู่ตรงรอบขอบสีดำ เปิด Enable มัน นะคะ อยากจะให้มันฟุ้งเป็นสีอะไรนะคะสมมติว่าอยากจะให้เป็นฟุ้งสีเหลืองก็มาเลื่อนนะคะ เลื่อนตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็สมมติว่าเราเลื่อนเป็นสีเหลือง เราให้ขอบฟุ้งเป็นสีเหลืองนะคะ ตอนนี้มันจะเห็นเบลอๆนะคะ อันนี้คือการเบลอนะคะ คือการเบลอจะให้มันเบลอขนาดไหน แล้วก็ให้ความ ความกว้างนะคะ เหมือนเน้นน้ำหนักมันนะคะ outer glow เนี่ย มันจะเป็นการเน้นให้ shadow เนี่ยมันมีความแบบหนาคมเข้มขึ้นมานะคะ ก็มาเลือกตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นการขยับให้มันไปเอียงซ้ายนะคะ มาทางขวาทางซ้ายนะคะ หรือว่าจะให้ขึ้นลงบนล่างนี่ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลื่อนนะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะ สร้าง ลูกเล่นให้มันได้นะคะแต่ว่าเราไม่เอา อันนี้เราก็เรียบร้อยละ เราก็ติ๊กถูก นะคะ โห ตรงนี้จะมีเมนูเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็คำว่า spacing ถ้าตัวอักษรมันดูติดกันเกินไป อยากจะให้มันแยกนะคะ คุณก็สามารถมาที่คำว่า spacing นี้ได้นะคะ คลิกคำสั่งนี้แล้วก็มา เลื่อนให้มันห่างนะคะ อันนี้ก็เป็นการเลื่อนให้มันห่าง แล้วก็ติ๊กถูก ทำเรียบร้อยละ เราจะมา copy คำว่า ปกคลิปนะคะ คุณสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะคะ เวลาปรับเอียงก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะคะ จับ นิ้วของคุณนะคะ ให้มาเอียงซ้ายเอียงขวาได้เลย นะ แล้วก็คลิก Copy ได้นะคะ ก็คลิกเข้ามาตรงนี้ แล้วก็คลิกคำว่า Copy นี่ แล้วก็เวลาที่จะเปลี่ยนก็แค่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าปกคลิป โอเค เวลาเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ ก็มาเลื่อนตรงนี้นะคะ จะมีสีให้คุณเลือกนะคะ เลื่อนมาตรง Color อยากจะเปลี่ยนเฉดสีก็ได้เหมือนกันนะคะ อยากจะให้มันเป็นสีอะไรนะคะ คุณก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นสีนั้นนะคะโอ้นี่เข้มไป ติ๊กถูก สอนทำปกคลิป นะคะ ด้วย PixcelLap คุณก็สามารถที่จะเอาโลโก้อะไรเข้ามานะคะ วิธีการที่เราต้องการอยากจะนำภาพตัวของเราเนี่ยเข้ามา ก็มาคลิกที่ปุ่มบวก แล้วก็มาเลือก from gallery นะคะ แล้วก็มาเลือกใน แกลเลอรี่ที่เราไป die cut มานะคะ สมมติว่าเราไป die cut รูปมานะ เราไป die cut รูปมาเป็นรูปนี้ละกันนะคะ ติ๊กถูก กดติ๊กถูก หรือว่าจะ crop พื้นที่ให้มันหดลงมาหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันประหยัดพื้นที่มาติ๊กถูก เห็นไหม อันนี้เราสามารถที่จะ แก้ไขได้นะคะ สอนทำปกคลิป แล้วตัวของเราต้องการอยากจะให้มันมี ขอบนะคะ ก็สามารถทำได้แต่ว่าเวลามีขอบเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเรานำภาพ ที่เรา เอามาจากในแกลเลอรี่เพราะฉะนั้น ตัวไฟล์เนี้ยมันจะเป็นไฟล์ภาพถ้าเป็นไฟล์ภาพต้องเข้ามาเลือกสัญลักษณ์ตัวนี้ นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่จะให้เราแก้ไขภาพ เราต้องการให้ภาพนี้มันมีขอบนะคะคุณก็เลื่อนมาแล้วก็มาคลิกคำว่า Stroke แล้วก็มาเปิด enable มันนะคะแล้วก็มาเลื่อน ขนาดความกว้างเนี่ยเห็นไหม ขอบตัวเราขึ้นละ จะเปลี่ยนสีก็มาเลือกตรงนี้นะคะ นี่ก็คือวิธีการที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยมันมีความที่มีขอบให้มันดูโดดเด่นนะคะแล้วคุณก็ไปเพิ่มเติมความโดดเด่นของปกคลิปได้เลยนะคะสอนทำปกคลิป ด้วย PixcelLap สมมติ เรา Copy อันนี้เหมือนเดิมนะคะเวลา Copy font ก็เข้ามาที่เครื่องหมาย A นะคะแล้วก็มา Copy แล้วเราก็มา double click แล้วก็พิมพ์ PixcelLap นะคะ PixcelLap แล้วก็เสร็จสิ้น โอเค ตอนนี้ เราก็ มาแก้ไขสี เห็นไหมอันนี้ก็ได้เรียบร้อยละเรียกว่าการทำปกคลิปอะ ถ้าสมมติว่าเรามี background พื้นหลังที่มันดูโดดเด่นแล้วเนี่ยคุณแค่เพิ่ม font นะคะเพิ่ม font เปลี่ยนสีเอาตัวเราใส่เข้ามามันก็จะกลายเป็นให้ปกคลิปเนี้ยมันดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็วิธีการที่จะใช้การตกแต่งภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมาเลือกเล่นตรงนี้ได้นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะกำหนดที่เป็น shape ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มสติกเกอร์ตรงนี้สามารถที่จะเพิ่มสติกเกอร์ที่เขามีฟรีให้ก็มีเหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็นเพิ่มสติกเกอร์เอาหลอดไฟมา ปิ้ง นะมันก็จะดูแบบว่ามีสติกเกอร์นะคะแล้วก็ อันนี้ shape นะคะก็สามารถที่จะสร้างนะคะสร้าง เป็นรูปทรงนะคะรูปทรงเลขาคณิตอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราชื่นชอบเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเล่นได้นะคะเห็นไหมเราสามารถเลือกเล่นได้หมดเลย นะ ถ้าเราไม่ชอบนี้เราก็ไปบังมันแต่ภาพมันสวยอยู่แล้วถ้าเวลาเราจะลบมันใช่ไหมคะเราก็แค่กด กากบาทออกนะคะกดกากบาทออก มันก็จะหายไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำ PixcelLap นะคะ เรียกว่าเป็นการสร้างปกง่ายๆนะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะดูการทำปกที่แบบดูสวยๆมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอในการคลิกให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่อยากจะให้มือใหม่ สามารถที่จะสร้างคลิปง่ายๆ จากการทำใน PixcelLap ได้นะคะ เรียกว่าให้เข้ามาดูในคำสั่งแต่ละเมนูนะคะ แล้วก็ลองเล่นมันดูนะคะ เรียกว่าไม่ใช่แค่ตัวอักษร แค่ตรงๆธรรมดานะคะ แต่คุณสามารถที่ให้ตัวอักษรน่ะมันมีความเป็น 3D มีความเป็น Perspective นะคะ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองคลิกให้ดูแล้วกันสมมติว่าคุณอยากจะให้ font คำว่า PixcelLap เนี้ยมันไม่ได้เป็นตรงๆแบบนี้นะคะ คุณก็เข้ามาคลิกคำสั่งเดิมนะคะ มาเลือกตรงเครื่องหมายสัญลักษณ์ A แล้วก็มาหาตรงคำว่า TD Text เปิด enable มันนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็น 3D เหมือนคล้ายๆว่าเป็นตัวที่ให้เห็นความที่ ยืด ด้านข้าง ที่เป็นแอนิเมชันอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือตัว 3D นะคะ ตัว 3D ถ้าคุณไม่ชอบเป็นแนวแบบเหมือนเป็นเหมือนในหนังอะ่ะ เหมือนกับว่าเป็น font หนังนะคะ ก็ กดออกได้เลยนะคะ ก็ perspective ตัวนี้ ก็สามารถที่จะ เลื่อนเองได้นะคะ คุณสามารถเอานิ้วไปจิ้มนะคะ เอานิ้วไปจิ้มลากตรงมุมตรงนี้อยากจะให้มันเอียงยังไง นะคะ ก็ทำได้แล้วก็ติ๊กถูก เห็นไหมมันก็จะเป็นเฉดของการที่ว่ามันสามารถที่จะมีลูกเล่นให้ font ตัวอักษรของคุณนะมันดูมีเป็นมิตินะคะ เป็นมิติมากขึ้น ก็เรียกว่าคำสั่งใน PixcelLap อะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไป create มันยังไง วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่เป็นคลิปที่ก็น่าจะยาวนานนิดนึงนะคะ อะไรที่แบบว่าพูดตกตกหล่นๆไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่ามาแนะนำกับการทำคลิปง่ายๆนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงฝากกดติดตามคลิปอื่นๆด้วยแล้วกันนะคะ เราจะมีการทำเทคนิคหลายๆขั้นตอนนะคะ ในการที่จะสร้างคลิปวิดีโอของคุณให้ดูน่าสะดุดตานะคะ โดยการที่เราไปทำปกคลิปให้มันนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้มาจนถึงสุดท้ายของคลิปนะคะ ก็หวังว่าน่าจะกดติดตามกันนะคะ วันนี้ครูโจ้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ